สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมโด่งสาธรนะครับคราวนี้ผมมีหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งนะครับน่าจะเป็นภาคสองก็ได้นะครับหัวข้อศิลปะในการ ใช้สร้อยพระในสไตล์นักเลงพระหรืออาจจะเป็นตอนที่สองก็ได้นะครับตอนที่หนึ่งก็ฉายไปแล้วนะครับเข้าเรื่องเลยนะครับหลายคนใจร้อนอยากให้เข้าเรื่องเลยนะครับก็ผมก็ยินดีครับครับหัวข้อในวันนี้นะครับวันนี้ผมก็เอา เอ่อสร้อยพระนะในในการใช้ศิลปะสร้อยพระในการใส่สร้อยพระในสไตล์ผมหรือในสไตล์นักเลงพระก็แล้วแต่ตั้งชื่อเป็นนักเลงพระก็เพื่อที่จะได้สนุกสนานกันนะครับก็นะครับอันนี้เป็น ก่อนที่จะเข้ามาเส้นหลักเส้นเนี่ยนะครับก็เอาเป็นว่า กรณีที่เบี้ยน้อยหอยน้อยที่สุดนะครับเนี่ยนะฮะ นะครับก็หลายคนก็ใช้ในสนามพระนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ครับผมก็เป็นสายล่มอันหนึ่งแล้วก็ถักมัดนะครับถักมัดนะฮะแล้วก็ให้ข้างหลังเนี่ยปรับสายได้นะครับอย่างเงี้ยอันนี้คือประหยัดที่สุดก็สายล่มเส้นหนึ่งก็คงจะมาสัก เอ่อถ้าไม่ถ้าไปถักเองสายล่มเส้นหนึ่งก็ สามสี่สิบ บาทนะครับ นะฮะ แค่นั้นเองแล้วมาถักให้เป็นถ้าถักไม่เป็นซื้อแบบสำเร็จรูปเส้นหนึ่งก็น่าจะมาสักห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยขึ้นอยู่กับขนาดอันนี้เป็นเส้นขนาดเล็กนะครับสายล่มนะหรือล่มยิบสายล่มญี่ปุ่นนี่เป็นขนาดใหญ่นะครับเห็นไหมฮะ นะครับนี่สายนี่ขนาดใหญ่อันนี้ขนาดเล็กนะครับ นะฮะขนาดใหญ่ขนาดเล็กต่างกันเห็นไหมฮะโอเคเรามาดูเส้นนี้อันนี้คือสาย นะครับชาวบ้านชาวบ้านนะครับคน คน ไม่อยากจะพูดคำว่าชนนะก็คือจนๆอย่างพวกเรานะฮะผมก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเหมือนกันครับท่านนะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นก็ถือโอกาสส่องพระอันนี้เป็นเหรียญตาพระขาวหลวงพ่อวิริยังนะครับนะครับเรามาดูกันเนื้ออัปปาก้านะครับพระองค์นี้เนี่ยกาลยาณมิตรที่เป็นอาจารย์สอนสมาธิด้วยกันของสถาบันนะครับท่านก็ให้ผมมาฟรีนะครับเพราะเรารักกันมากเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับเป็นอาจารย์สอนสมาธิของสถาบันเช่นกันนะศิษย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลนะครับเราก็ไป นะฮะเราก็ไปสอนสมาวิชาสมาธิหลักสูตรครูสมาธิ ในหลักสูตรสักขษานะครับก็คือหลักสูตรที่ไปสอนนักโทษในเรือนจำนะครับก็ไปเจออาจารย์บอกชื่อท่านเลยครับเป็นอาจารย์ที่รักเคารพอาจารย์เอกพจน์นะครับปัจจุบันท่านจบด็อกเตอร์แล้วนะครับ เป็นอาจารย์จบด็อกเตอร์นะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตท่านก็มอบองค์นี้ให้ผมมาด้วยความรักนะครับ นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญตาพระขาวนะครับมีสามเนื้อทองแดงอัปปาก้าเงินแล้วก็ ทองคำทองคำนี่หลายแสนอยู่เลยนะครับอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้า ครับก็ อาจารย์เอกพจน์เพื่อนรักกันนะฮะแล้วก็มีเกศาหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลแล้วก็จีวรนะครับเป็นตาพระขาวนะครับมีมีเรื่องตำนานมานะครับเอ่อถ้าเล่าตรงนี้จะยาวขอไม่เล่าแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าตาพระขาวมาช่วยชีวิตพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังตอนวัยเด็ก แล้วก็หลวงพ่อวิริยังก็ นะครับก็ได้อธิษฐานว่าถ้าหากมีใครก็ตามมา ช่วยให้ท่านรอดชีวิตได้จะขออยู่ในร่มกาสอพักตลอดชีวิต นะครับก็ไม่เกินเจ็ดวันนะครับก็มี ท่านตาพระขาวท่านเนี่ยนะครับมา รักษาหลวงพ่อหายจากอัมพาต เหลือเหลือเป็นแบบเหมือนเจ้าเหลือเหลือเหมือนกับเจ้าชายนิทรานะฮะแต่รู้สึกตัวแต่กระดิกกระเดี่ยวไม่ได้ทั้งตัวนะครับเพราะว่าเส้นประสาทขาดนี่ว่าจะไม่เล่าเขาสั้นๆนี่เนื้ออัปปาก้านะครับเหรียญตาพระขาวนะมีจีวรแล้วก็เส้นผมของหลวงพ่อวิริยังท่านที่มรณภาพไปเมื่อ นะครับปลายปีที่แล้วนะครับยี่สิบสองธันวานะครับอันนี้เป็นเลี่ยมเงินนะครับก็ได้มานะครับก็ เนี่ยก็ถักแบบใส่ลงง่ายๆนะงบไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้นะครับในสไตล์ แรกๆนะครับนะอันที่สองนะครับก็เป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับภาคแรกเนี่ยผมมีอีกเส้นหนึ่งนี่ต้องให้ดูก่อนเดี๋ยวจะหาว่าซ้ำนะครับซ้ำก็ไม่อยากลงอันนี้เป็นอีกเส้นหนึ่งอันนี้เส้นนี้นะครับที่ผม ทำภาคแรกไปแล้วนะครับที่ว่าพลิกไปพลิกมาได้นะครับแล้วก็ ประคำอันเนี้ยเม็ดเนี้ยชุดเนี้ยทำที่มาบุญครองนะครับเมื่อสามสิบปีที่แล้ว นะครับก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะมีอีกหนึ่งห่วงสำหรับใส่ข้างหลังจะจะเป็นสี่องค์พอพูดถึงสี่องค์เนี่ยนะครับก็มีคนถามมาใน YouTube นะครับว่าอาจารย์ครับใส่พระเลขเลขคู่ได้ไหมครับสี่องค์ ผมก็ตอบเข้าไปว่าได้แต่ต้องเป็นแบบนี้นะคือหนึ่ง สอง สามนะฮะแล้วก็สี่ด้านหลังมันก็จะกลายเป็นสี่องค์นะครับ นักเลงพระหลายคนก็จะมีองค์หนึ่งข้างหลัง แล้วก็มักจะเน้นองค์ข้างหลังที่หนักทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดเพราะเป็นการปกป้องด้านหลังที่มองไม่เห็นนะครับเขาจะนิยมใส่กันนะครับ เนี่ยนะฮะถ้าเป็นผมผมก็จะใส่เนี่ยนะครับ ผมก็จะใส่ นะครับหัวบานเย็นลงเนื้อดินอันนี้ชุบ อันนี้จุ่มรักหายากโคตรๆนะฮะก็จะใส่ข้างหลังอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะปกปักคุ้มครองรักษาและเป็นโภคทรัพย์ข้างหลังนะครับอย่างเงี้ยนะฮะหรืออาจจะใส่ ยักษ์ของเจ้าคุณศรีสนนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยนิยมใส่ด้านหลังเพราะว่ายักษ์นอกจากจะเป็นการปกป้องทรัพย์แล้วนะครับยังเป็นการเอ่อ อ่าเดี๋ยวมันจะไม่ชัดนะ นะครับอ่าไม่ชัดสักทีนะครับ นะฮะมันก็จะเป็นการเนี่ยใส่ด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับผมคงไม่ต้องทำอะไรให้ดูนะฮะ ก็ใส่ด้านหลังอย่างนี้นะครับเพื่อปกป้องแล้วเป็นโภคทรัพย์ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับที่ ข่าวที่แล้วแต่ว่าข่าวเนี้ยอีกเส้นหนึ่งนะผมมีหลายเส้นนะครับ เนี่ยเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับอันนี้ฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งแบบเดียวกันเห็นไหมฮะพลิกได้นะครับถ้าใส่องค์เดียวก็พลิกมาข้างในเห็นไหมฮะ นะครับก็ใส่ตรงนี้จะได้เปลี่ยนพระได้นะครับก็อันนี้จะเป็นกะลาเฉพาะกะลาอย่างเดียวเนี่ยเขาขายเป็นเส้นในสนามพระเนี่ยเส้นหนึ่งทั้งหมดเนี่ยเส้นหนึ่งก็ประมาณร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็ดึงออกมาใส่นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ทองคำนะ เสียตังค์หมดนี่ก็ใส่ข้างหลังเหมือนกันครับใช้ใส่ได้สี่องค์นี่ด้านหลังหนึ่งองค์นี่เป็นอีกเส้นหนึ่งที่ยาวเลยนะครับใส่ยาวแบบเส้นคอยาวนะครับนะครับไม่ได้ใส่ติดคอนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งในสไตล์นักเลงพระนะครับ และ นะครับไฮไลท์ก็คือเส้นนี้นะครับ ไฮไลท์ก็คือเส้นนี้นะครับ นะฮะเส้นนี้ก็นะฮะ เส้นนี้แต่ก่อนผมใส่บ่อยนะครับแล้วก็จะมีห่วงทองทั้งหมดเป็นทองคำหมดนะฮะเนี่ยทองคำหมดนะฮะ ตรงกลางก็เป็นห่วงสปริงสำหรับเปลี่ยนพระประธานนะครับในนี้ผมก็ใส่เส้นด้ายบางพรม นะครับแต่เป็นตลับเงินนะครับนะฮะกำลังหาตังซื้อตลับทองอยู่นะครับ <laughs> นะฮะก็ใส่อยู่นี่นะครับองค์นี้ผมเอาไว้สอนด้วยฮะคนที่มาเรียนพระสมเด็จกับผมผมก็เอาไว้สอนด้วยนะครับนะครับใส่ตลับทองก็นะฮะมันจะโดดเด่นเวลาไปสอนในที่สาธารณะนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับโอเคนะฮะก็ตรงกลางเนี่ยบางทีเราก็ทำเป็นแบบนี้นะครับ ตรงกลางท่านอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ทำเป็นหลอดเขาเรียกทำเป็นหลอดโค้งนะครับแล้วก็ใส่สายล่มเข้าไปนะครับเหมือนเส้นนี้ นะครับ เหมือนเส้นนี้ที่กลับมาดูอีกทีนะก็เหมือนเส้นนี้เห็นไหมเป็นหลอดนะ มันข้อดีคือมันร้อยเข้าไปเลยนะครับแล้วข้อดีคือมันไม่มีรอยต่อ นะครับถ้าถ้าไม่เป็นหลอดเป็นห่วงเนี่ยมันจะมีรอยต่อซึ่ง มันมีโอกาสที่จะขาดง่ายนะครับแต่ถ้าทำเป็นหลอดเนี่ยนะครับเนี่ยหลอดทองเลยหรือมันมีเงินก็มีนะครับมีขายในท้องตลาดถ้าท่านประหยัดก็ใช้เงินแล้วสแตนเลสก็มีให้เป็นหลอดนะแล้วข้างๆเนี่ยท่านจะใส่ เหมือนกับประคำ ถ้าเป็นเงินก็เป็นประคำเงินเนี่ยนะครับเพื่อให้มันเข้าเซตกันนะฮะก็เนี่ยเป็นหลอดเนี่ยร้อยไปเลยนะไม่มีรอยต่อแล้วรอยต่อเขาเผาด้วยไฟแล้วก็เอารอยต่อมาอุดไว้ในนี้ ทั้งเส้นเนี่ยมันก็จะไม่เห็นรอยต่อเลย นึกออกไหมฮะจะเป็นลักษณะนี้รอยต่อจะถูกดึงเข้ามาอยู่ในนี้แทนนะครับท่านคงเข้าใจนะนะฮะก็อย่างอันเนี้ยนะฮะก็เป็นก็เป็นหลอดนะครับแล้วก็ร้อยไหมญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ใส่ประคำทองคำหมดนะฮะ นะครับเส้นนี้ถ้ารวมก้ามปูด้วยต้องมี สามหมื่นห้าพัน อ๋อจำไม่ได้ดิอันนี้อย่างเดียวก็ สองหมื่น นะครับเดี๋ยวบอกให้พี่เขาก็ได้เดี๋ยวบอกให้ได้ว่าทำที่ไหนนะครับนะฮะก็อันนี้ก็เป็น เป็นของเลียนแบบงาช้างอะแต่จริงๆผมว่ามันเป็นมันเป็นอะคริลิกนะฮะ นะครับเป็นพลาสติกเลียนแบบงาช้างเนี่ยเขามีขายเฉพาะเส้นนี้อย่างเดียวเนี่ยนะฮะเป็นเส้นเลยนะงาเนี่ยเส้นหนึ่งสักสองร้อยบาทมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเราซื้อยกเส้นแล้วก็ถอดออกมาร้อยอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็คิดเงินตามประคำทองว่ากันไปนะครับ เส้นนี้ถ้ารวมนี่รวมก้ามปูรวมทั้งหมดเนี่ย เอ่อผมว่าต้องมีประมาณ สี่หมื่น กว่าเส้นนี้นะครับนี่ขนาดไม่ได้ทองทั้งเส้นนะฮะเพราะว่าจะทำตรงทำตรงเนี้ยนะครับอันเนี้ยผมทำเนี่ย อันเนี้ยหน้าหลังเนี่ยนะครับผมทำเนี่ย ก็ เฉพาะทำอันนี้อันเดียวน่าจะอยู่ เอ่อ ผมเส้นเนี้ยมันประมาณ มากกว่าสิบปีนะฮะที่ผมทำเนี่ยมากกว่าสิบปีประมาณสักสิบห้าปีได้มั้งครับ เอ่อผมทำเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวใช้เวลาทำสองวันนะครับตอนช่วงสงกรานต์ผมไปทำที่พันทิพย์งามวงวานนะครับบอกเลยก็ได้ครับร้านหวายเก้าเส้นนะครับ เนี่ยผมทำร้านหวายเก้าเส้นที่พันทิพย์โฆษณาให้พี่เขาหน่อย นะครับพี่เขาทำแพงครับแต่ ทำได้ถูกใจนะครับผมผมจำได้ว่าผมมีเวลาให้เขาทำสองวันก่อนสงกรานต์นะครับสิบกว่าปีแล้วครับนะ ประมาณสิบกว่าปีนะก่อนสงกรานต์นะพี่ก็บอกเขาทำให้ได้ถ้าถ้าถ้าผมต้องการเร่งนะครับ นะก็ ทำส่งของส่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้มาลืนได้ครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยร้านหวายเก้าเส้นของพี่เขาที่พันทิพย์นะครับเขาทำสวยนะครับแพงแต่ต้องยอมเพราะเราเร่งนะครับ ไม่ต่อเขาเลยนะฮะก็พี่เขาก็ รู้สึกอันเนี้ยจะทำเกือบเกือบ เกือบเกือบไม่รวมพระนะเกือบเกือบสามหมื่นนะอันเนี้ยนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันนะครับ ทำสองวันเสร็จนะครับเพราะว่าจะไปก่อนสงกรานต์จะใช้เรามาดูอันนี้กันด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นงาช้างนะครับเป็นงาช้างแกะเป็นราหูแล้วก็ที่ตาดำเนี่ยใช้อะไรก็ไม่ทราบนะฮะ นะครับโอ้แบบ สวยมากนะครับแกะได้สวยมากนะครับ นะฮะเป็น กะลาราหูนะครับนะฮะ ไม่ใช่กะลาเป็นแต่ทำด้วยงาช้างนะครับอันนี้งาช้างแท้นะครับ นะฮะแล้วก็แกะยกซุ้มเลี่ยมกันน้ำนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับสนุกสนุกครับ ดูศิลปะการใช้สร้อยพระ และมาดูวัตถุมงคลไปด้วยนะครับนะครับ ครับก็ ผมก็ไม่ฟันธงว่าอันนี้จะถึงยุคแค่ไหนนะครับเพราะว่าเล่นยากนะครับ แต่เล่นกันแบบที่ชอบนะครับก็ราหูก็ถือว่าดีทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะอันเนี้ยถ้ามองเฉพาะยันเนี่ยมันเป็นยัน การจานเนี่ยมันเป็นจานแบบ หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ เขาลูกไปเขาเรียกว่าเป็น เออพระเจ้าอมโลกแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นช้าง นะเป็นรูปช้างนะครับ ถ้าดูการศิลปะยันเนี่ยมันเป็นแบบหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ก็มาคิดอีกอะหลวงพ่อเดิมถ้าไม่เท่าที่ผมรู้มาไม่เคยได้ยินว่าท่าน มี งาช้างแบบราหูนะครับรู้แต่เป็นสิงห์ สิงห์หลวงพ่อเดิมนางกวักอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าเป็นเอ่อแกะตามปีเกิดเงี้ยนะครับไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินว่าหลวงพ่อเดิมแกะเป็นงาช้างนะครับเอ่อแกะเป็นราหูนะครับอันนี้ถ้าเป็นศิลปะของวัดศรีสะทองเนี่ย นะครับยันมันจะต้องมาตรงนี้อีกทีมีตัวที่สามวนขึ้นมาเดี๋ยวขออนุญาตชี้อันนี้ผมก็ไม่ใช่ผู้รู้นะอย่ามาว่าผมนะผมผมก็เท่าที่ผมรู้ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรสายนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งค่อมมาตรงนี้นะครับแล้วก็ขยักขยักขยักขึ้นไป อย่างเงี้ยนะก็จะเป็น ศิลปะสไตล์ทางนครปฐม ขึ้นไปนะแต่อันเนี้ยจบที่หนึ่งสองตัวเท่านั้นเองแล้วตรงกลางถ้าดูแค่เนี้ยไม่คิดอะไรมากเนี่ยมันคือหลวงพ่อเดิม แต่ถ้ามาดูเป็น เอ่อพระราหูเนี่ย หลวงพ่อเดิมไม่ได้สร้างพระราหูนะครับก็สนุกสนุกกันแล้วถ้าเป็นสายนครปฐมมันจะต้องขึ้นมาอีกตรงนี้ตัวหยักตรงนี้แล้วก็ขึ้นคือขึ้นไปนี่ข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ นะก็ไม่รู้ตีเป็นที่ไหนเอาเป็นว่าชอบส่วนตัวนะครับเพราะนั้นนะครับเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับแล้วเส้นนี้แต่ก่อนผมใช้บ่อยมากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเปลี่ยนพระได้เลย นะฮะทั้งหมดเนี่ยเป็นก้ามปูทองคำหมด เดี๋ยวนะครับ อืมไม่จับโฟกัส นะครับมันจะเป็นก้ามปูทองคำหมดใส่ทั้งหมดหกองค์หนึ่งสองสามสี่ห้าและด้านหลังอีกหนึ่ง เห็นไหมฮะข้างหลังก็เป็นก้ามปูเห็นไหมฮะชุดนี้แต่ก่อนผมใส่บ่อยมากนะครับแต่พอใส่แล้วเนี่ยสมมติเอาชุดนี้มาใส่นะเนี่ยชุดนี้นะฮะ เอาชุดนี้มาใส่นะ เอาชุดนี้ทั้งหมดห้าองค์มาใส่มันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แต่มันรู้สึกหนักตรงที่ตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งและยังมีห่วงก้ามปูอีกนะครับมันกลายเป็นพลุงพลังเต็มหน้าอกรู้สึกรำคาญก็เลยไม่ได้ใช้มาใช้สแตนเลสแทนนะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่ก้ามปูยอมใช้ครีมหนีบเอานะครับ นะฮะอันนี้เป็นทองคำหมดเลยนะครับ นะครับก็ ไทยนี่คือสไตล์นักเลงพระอีกเส้นหนึ่งนะครับที่เขาทำกันนะครับคนที่มีพระเยอะมากๆนะครับเป็นนักสะสมตัวยงหรือเป็นเซียนพระนะครับหลายคนมีพระเป็นพันองค์แล้วพระดีๆทั้งนั้นเลยเขาก็จะใช้แบบนี้นะฮะ อยู่ในคอเป็นเส้นที่หนึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะแล้วก็เปลี่ยนพระเอาตามใจชอบเนี่ยผมเอาอะไรมาใส่ก็ได้นะครับตามศิลปะแล้วก็ใส่หลังอีกทีนะฮะแล้วก็มาใส่เส้นที่สองอย่างที่ผมบอกไปแล้วในภาคแรกนะครับ เส้นที่สองนะฮะก็มาใช้แบบนี้เอานะครับ นะฮะก็มาใช้แบบนี้เอานะฮะ นะครับแล้วก็ใส่ให้ติดคอนะครับข้างหลังก็ทำให้มันสั้นหน่อยหรือเวลาใส่ก็หมุนเอาเสียบคอเพื่อให้โชว์ นอกเสื้อมันจะอลาอลามนะครับอลังการนะครับก็จะใช้เส้นนี้นะครับนะฮะหรือก็ หรือก็ อาจจะเป็น อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะแบบนี้นะครับอยู่นอกเสื้อโชว์นะครับนอกเสื้อโชว์อย่างนี้นะครับ นะฮะ นะนอกเสื้อโชว์ครับแบบ สไตล์แบบพอเพียงนะครับ นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้ดูกันนะฮะก็แล้วแต่นะครับเนี่ยอันนี้เป็นแบบ ประหยัดสุดขีดนะฮะไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับเฉพาะใส่ร่มแล้วมาถักเองถ้าซื้อแบบถักแล้วก็ประมาณร้อยหนึ่งนะในสนามพระในงานประกวดนะครับดูที่ท่านชอบสไตล์ไหนนะครับเป็นเส้นที่สองนะครับครับก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กันนะครับตลอดร่วมสิบห้านาทีนะครับนะฮะก็ศิลปะในการใช้สร้อยพระในสไตล์เซียนพระชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยครับกดไลค์เลยครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์เลยนะครับครับสวัสดีครับ